สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องวงศาคณาญาติ ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ละครแนว dark comedy ผลงานจากค่ายเช้ง สองห้าหกหนึ่ง จากบทประพันธ์ของววินิจฉัยกุล สร้างเป็นหนังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นำแสดงโดยสันติสุขพรหมศิริ คู่กับจินตลาสุขพัฒน์ และ สาม ปีต่อมาถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ทางช่อง สาม นำแสดงโดยสถาพรนาควิไล คู่กับจริยาสรณคม และครั้งนี้เป็นการรีเมคครั้งที่ สาม โดยเช้ง สองห้าหกหนึ่ง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อปู่เรืองเสียชีวิตจากอาการโรคหัวใจกำเริบจนเกิดอุบัติเหตุตกบันได ทำให้คุณหญิงย่าสายสวาทผู้เป็นภรรยา กลายเป็นผู้กุมอำนาจธุรกิจการศึกษาระดับหมื่นล้านของตระกูลปานบดี ที่มีทั้งโรงเรียนเตรียมอนุบาล โรงเรียนประถม โรงเรียนมัธยม และมหาวิทยาลัย โดยคุณปู่มีปณิธานว่า การศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนถึงระดับมหาวิทยาลัย มีความสำคัญเท่าๆกัน เด็กจะเติบโตอย่างไร ไม่ได้อยู่ที่ครอบครัว แต่อยู่ที่การศึกษาตั้งแต่ระดับต่ำสุดไปจนถึงสูงสุดที่จะปั้นคนที่ออกมาสวยงามหรือบูดเบี้ยว ตระกูลบานบดีมีลูกทั้งหมดสี่คน ช่วยกันดูแลอย่างสามัคคี ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งให้สังคมเห็น จนคนชื่นชมคุณหญิงย่าว่าเลี้ยงลูกมาดี และช่างโชคดีที่มีครอบครัวที่รักกันอย่างเหนียวแน่นเช่นนี้ โดยไม่มีใครรู้เลยว่าต่อหน้าสังคมและลับหลังสังคมนั้น ต่างกันเหมือนสวรรค์กับนรก เมื่อคุณปู่ได้ทำพินัยกรรมไว้ โดยพินัยกรรมได้ถูกส่งไปยังอีเมลของลูกแต่ละคน ระบุข้อตกลงให้ลูกหลานในตระกูลทุกคนต้องทำตาม ถ้าไม่ทำ ทุกคนจะต้องถูกยึดอำนาจทางธุรกิจของตระกูล และถูกไล่ออกจากตระกูล พงษ์ลูกชายคนเดียวของคุณหญิงย่า ผู้ซึ่งถูกวางอนาคตให้เป็นผู้สืบทอดตระกูล ถูกระบุข้อตกลงในการได้รับมรดก คือเรื่องการแต่งงานของลูกชายและลูกสาวของพงษ์ว่าจะต้องแต่งงานกับญาติพี่น้องในตระกูลเท่านั้น โดยพริมหรือพามิรา ลูกสาวคนโตของพงษ์กับลัคนา ต้องแต่งงานกับโจ้ หรืออาติรูป ลูกชายคนโตของป้าใหญ่ ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเธอ แต่ทันทีที่พิมพ์รู้เรื่องและกลับมาจากอังกฤษ เธอก็ประกาศกับทุกคนในครอบครัว ว่าเธอไม่สามารถแต่งงานกับโจได้ เพราะเธอแต่งงานกับอารัน แฟนเธอที่คบกันตั้งแต่อยู่ที่อังกฤษ พงโกรธพริมมากที่แต่งงานโดยไม่ยอมบอกใคร พงบังคับให้พริมหย่ากับอารันและแต่งงานกับโจ เพราะไม่อยากที่จะเสียอำนาจในการเป็นผู้บริหารฝ่ายมหาวิทยาลัยของตระกูล พริมไม่ยอมและตั้งใจจะคัดค้านความคิดบงๆ ที่ต้องการให้คนในตระกูลแต่งงานกันเพื่อไม่ให้เงินทองรั่วไหล ซึ่งข้อตกลงนี้ไม่ใช่แค่เธอเพียงคนเดียวที่ถูกบังคับ พอลน้องชายคนเดียวของเธอก็ถูกบังคับให้แต่งงานกับน้ำตาล ลูกสาวของอเนียน แต่พอหนีออกจากบ้านไปกับซูซานแฟนสาว พริมจึงเป็นความหวังเดียวของพงษ์และลัคนาที่ต้องทำตามพินัยกรรมให้ได้ ด้านป้าใหญ่ นอกจากข้อตกลงที่โจ้ต้องแต่งงานแล้ว ยังมีข้อตกลงในพินัยกรรม ในเมลที่สั่งให้ป้าใหญ่เลิกกับธนง สามีของเธอ ซึ่งธนงไม่ได้มีต้นตระกูลร่ำรวย แต่ที่ได้แต่งงานเพราะเมื่อก่อนเป็นดาราดัง สามารถช่วยเหลือต่อยอดการเป็นพรีเซนเตอร์ และชักนำแฟนคลับที่แต่งงานมีลูก ให้ส่งลูกมาเรียนในโรงเรียนมัธยมที่ป้าใหญ่เป็นคนดูแล แต่ปัจจุบันธนงเป็นแค่ดาราเก่าๆ ที่ไม่มีใครสนใจ จึงเริ่มไม่อยู่ในสายตาของใคร แม้ป้าใหญ่จะคิดว่าสิ่งเดียวที่เธอจะรั้งอำนาจเอาไว้ได้ คือต้องให้โจ้แต่งงานกับพริม แล้วหวังว่าอนาคต พริมจะได้เป็นทายาทต่อจากพงษ์ป้าใหญ่จึงจะสามารถทุบทุกอย่างมาเป็นของเธอได้ ส่วนเจ้ย ลูกสาวคนเล็กของป้าใหญ่ เสนอข้อตกลง ว่าจะช่วยเป็นมือที่สามที่จะทำให้พริมเลิกกับอารัน และไล่อารันออกจากบ้าน โดยป้าใหญ่ต้องให้เงินเดือนเจ้ยมากกว่าเดิมห้าเท่า และต้องไม่บังคับให้เธอทำงาน เพราะเจ้ยถูกเลี้ยงมาด้วยเงิน จึงเห็นความสำคัญของเงินมากที่สุด ส่วนอานิม ลูกสาวคนที่สามของตระกูล ดูแลกิจการโรงเรียนประถม อานิมมีลูกชายสองคน คือป๊อตและแป๊ด ส่วนสามีอย่างฉลอง อดีตรัฐมนตรีการคลังได้ละทางโลก ไปบวชเป็นเจ้าอาวาสตลอดชีวิต เพราะทนการดูถูกของอาเนียนที่ชี้นิ้วสั่งและบงการชีวิตตัวเองไม่ไหว อานิ่มเลี้ยงลูกชายทั้งสองคนเหมือนไข่ในหิน ควบคุมจัดการทุกอย่าง เพื่อไม่ให้เสียลูกชายทั้งสองคนเหมือนที่เสียสามีไป แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่ทำกับลูกๆเพราะคิดว่าจะควบคุมลูกชายทั้งสองได้ กลับไม่เป็นอย่างที่คิดเพราะป๊อตก็หนีเข้าวัดบวชตามพ่อ ส่วนแป๊ดที่มีรสนิยมทางเพศไม่เป็นไปตามที่เธอหวัง อาเนียนลูกสาวคนเล็กของคุณหญิงย่า ซึ่งเป็นลูกที่ถูกลืม ก็ได้แต่ดูแลกิจการของตระกูล เพียงโรงเรียนเตรียมอนุบาลเล็กๆ ซึ่งในชีวิตของอาเนียนที่อยู่ในตระกูลนี้ ก็แทบไม่เคยมีอำนาจอะไรอยู่แล้ว และพินัยกรรมก็ไม่ระบุข้อตกลงอะไรให้เธอสามารถชิงอำนาจมาได้ อาเนียนเกลียดทุกคนในบ้าน โดยเฉพาะป้าใหญ่ที่แย่งธนงคนรักของเธอไปแต่งงาน อาเนียนเสียใจมาก เอาแต่เที่ยวปาร์ตี้ จนพลาดท้องกับธนาพลจนมีน้ำตาล และตอนนี้ธนาพลก็ยังติดคุกเพราะขับรถชนคนตาย อาเนียนเกลียดน้ำตาลมาก ไม่เคยที่จะรักและดูแล คุณหญิงย่าสั่งให้ทุกคนทำตามพินัยกรรม และถ้าไม่ทำก็จะตัดออกจากตระกูล และจะไม่ให้เงินเลยสักบาท โดยเฉพาะข้อตกลงเรื่องพิมพ์และโจ้ พอคุณหญิงย่าต้องการให้โจ้มาใช้นามสกุลพริม เพื่อสืบตระกูลปานบดี และธุรกิจของตระกูล จะได้ไม่ตกไปอยู่ในมือของคนนอก แต่พริมยืนยันว่าเธอจะไม่ทำตาม เพราะความเป็นผู้หญิงยุคใหม่ มองว่าหญิงชายเท่าเทียมกัน ถึงพริมจะแต่งงานกับคนนอก พริมก็ดูแลธุรกิจทุกอย่างของตระกูลได้ เพราะลึกๆแล้ว พริมยังรู้สึกว่าพินัยกรรมของคุณปู่มีอะไรไม่ชอบมาพากล เธอคิดว่าพินัยกรรมอันนี้อาจจะไม่ใช่ของจริงที่คุณปู่ทำ อารันและพิมย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน พริมนั้นทั้งโกรธและหงุดหงิดกับข้อตกลงทุกข้อในพินัยกรรม ซึ่งเธอรู้สึกว่ามันดูแปลก พริมไม่เชื่อว่าคุณปู่จะทำพินัยกรรมแบบนี้จริง จึงคิดว่าจะหาทางพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ และย้ำกับอารันว่าช่วยด้วย เพราะทันทีที่พิมพ์แก้ปัญหาบ้าๆทุกอย่างนี้จบลง เรื่องการแต่งงานระหว่างเธอกับอารันก็จะได้เป็นอิสระจากกัน เพราะความจริงแล้ว ทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกันเพราะรัก แต่แต่งงานกันเพื่อหลอกคนในตระกูล อารันเป็นแค่เพื่อนสนิทที่พริมขอร้องให้มาช่วยเป็นสามีปลอมๆของเธอ พริมและอารันได้รู้จักกันตอนที่อยู่อังกฤษ ตั้งแต่ตอนที่พริมเพิ่งไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย และได้เจอกับอารันที่จัดนิทรรศการภาพถ่ายฝีมือตัวเอง ด้วยความที่ทั้งสองเป็นคนไทยจึงกลายเป็นเพื่อนกัน และทั้งสองมีนิสัยและความคิดต่างๆเหมือนกัน พิมพ์รับรู้ประวัติชีวิตครอบครัวของอารันที่พ่อและแม่เสียชีวิตตั้งแต่เด็ก มีแค่พี่ชายเป็นคนดูแล ในขณะที่อารันก็เห็นคนในครอบครัวของพริมมาวุ่นวายกับพริมตลอดเวลา ทำให้พริมกับอารันสนิทกันมาก จนพิมไว้ใจและกล้าที่จะขอให้อารันแต่งงานกับเธอหลอกๆได้ ส่วนอารันคิดไว้ในใจอยู่แล้ว ว่าจะไม่ยอมให้พริมแต่งงานเพราะโดนบังคับ พอพิมขอให้ช่วย เขาจึงเต็มใจรับปากเพื่อช่วยเพื่อน และที่สำคัญ อารันแอบรักพริมมากกว่าเพื่อน แต่ไม่กล้าแสดงออก ป้าใหญ่กำชับให้โจต้องหาวิธีแต่งงานกับพริมให้ได้ โจคิดวางแผนที่จะเข้าหาลัคนาและพงษ์เพราะรู้ว่าทั้งสองคนนี้ก็ไม่มีทางยอมที่จะเสียทุกอย่างไป แม้ว่าพงษ์จะไม่อยากดองกับป้าใหญ่ แต่ก็จำใจร่วมมือ โจพยายามที่จะสร้างเรื่องให้อารันกับพิมพ์หย่ากัน โดยมีเจ้ยที่พยายามเข้ามาช่วยหลอกให้อารันหลงรักเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้ยเริ่มหลงรักอารันเสียเอง และคิดว่าต้องแย่งอารันมาจากพริมให้ได้ โจสืบประวัติของอารันจนรู้ว่าในอดีตเคยคบกับสมอุสา ซึ่งบังเอิญเคยเป็นคู่นอนของโจ โจจึงจ้างให้สมอุสาเข้ามาเป็นตัวปัญหาให้กับชีวิตคู่ของพริม โดยที่ป้าใหญ่ไม่รู้เรื่อง เพราะป้าใหญ่เกลียดสมอุสามาก สมอุสาหวังที่จะมาเอาคืนป้าใหญ่ที่เคยรังเกียจเธอ เลยคิดจะจับปลาสองมือ ทั้งโจและอารัน พอสมอุสารู้ความจริง ว่าอารันไม่ใช่ช่างภาพกระจอก แต่เป็นเจ้าของเกาะทางใต้และธุรกิจโรงแรมที่พี่ชายของอารันทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวมา ฝั่งอานิมที่สุดท้ายก็สึกผัวและลูกออกมาได้ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ทั้งฉลองและป๊อตยังคงใช้ชีวิตเหมือนตอนที่บวชเป็นพระ ละทางโลก สวดมนต์ ถือศีล หรือแอบหนีไปวัดบ่อยๆ อานิมกลัวจะเสียทุกอย่างไป จึงวางแผนร่วมมือกับอาเนียนที่ต้องการจะลงอำนาจของพงกับป้าใหญ่ อานิมหาทางให้ป๊อตแต่งงานกับพริม เพราะเธอหวังจะฮุบมรดกเหมือนกัน แต่ป๊อตที่บวชเป็นพระมากว่าสิบปี ก็ไม่มีท่าทีที่อยากจะแต่งงานเข้าหอ แต่กลับอยากจะเข้าวัดบวชเป็นพระซะมากกว่า ส่วนอาเนียนก็คิดจะส่งน้ำตาลให้แต่งงานกับโจให้ได้ เพราะเธออยากเห็นป้าใหญ่อกแตกตายที่ได้ลูกสาวเธอเป็นสะใภ้ และเธอก็อยากจะแย่งธนงกลับมา น้ำตาลไม่อยากทำ แต่ก็โดนอเนียนทั้งข่มขู่และทำร้าย พริมและอารันเจอศึกรอบด้าน ที่พยายามแยกทั้งสองออกจากกัน แต่กลับกลายเป็นว่า ยิ่งทุกคนสร้างปัญหากลับยิ่งทำให้พริมและอารันใกล้ชิดกัน เพราะทั้งคู่ต่างช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆ และความรู้สึกของทั้งสองคน ก็เริ่มที่จะแสดงออกต่อกันว่าต่างห่วงและหวง สมมุสากับเจ้ยเข้ามาใกล้ชิดอารันมากเท่าไหร่ พริมก็ยิ่งหาทางขัดขวาง ส่วนโจและป๊อตที่ถูกส่งมาจีบพริม อารันก็จัดการทั้งสองคนให้ออกไป ทั้งที่รู้ว่าพริมไม่มีทางรักทั้งสองคนนี้ แต่เพราะความหวง บางครั้งก็ทำให้อารันทำเกินหน้าที่สามีปลอมๆไปบ้าง พริมและอารันต่างช่วยกันสืบหาพินัยกรรมฉบับจริง และหาทางยับยั้งงานแต่ง และเมื่อพริมเข้าไปทำงานในส่วนบริหาร จนได้รู้ว่าทุกคนในครอบครัว ต่างโกงเงินโกงสี กำไรของธุรกิจ ที่ทุกคนต้องส่งเงินเข้ากองกลาง ถูกทุกคนตกแต่งบัญชี แม้กระทั่งพ่อและแม่ของเธอ พริมเห็นว่าทุกคนต่างเห็นแก่ตัวและเห็นแก่เงินทุกคน ไม่มีใครจะเอาคำสั่งสอนของคุณปู่ ที่มักจะบอกว่าทำอะไร ให้นึกถึงคนในครอบครัวและพี่น้องมาก่อนเสมอ พริมคิดจะทำลายความเห็นแก่ตัวของทุกคน เธอจึงร่วมมือกับอารันและแป๊ด ช่วยหาหลักฐานต่างๆของการยักยอกเงินกงสี และทันทีที่พริมได้หลักฐานทุกอย่าง เธอจึงเอาไปรายงานให้คุณหญิงย่าทราบ ทำให้ทุกคนต่างเกลียดชังพริม ยกเว้นคุณหญิงย่าที่ยิ่งมั่นใจในตัวพริมมากที่จะขึ้นมาดูแลธุรกิจ คุณหญิงย่าจึงเร่งให้ป้าใหญ่จัดการเรื่องการแต่งงานของพริมกับโจให้เร็วที่สุด ติดตามชมกันได้ว่าบทสรุปความป่วนของวงศาคณาญาติตระกูลนี้จะจบลงเช่นไร ห้ามพลาดความฮาปนน้ำตา ในละครจิกกัด ตีแผ่สถาบันครอบครัวกับละครเรื่อง วงศาคณาญาติ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย